เราต้องรอด
เราต้องรอด
เราต้องรอดโควิดนี้ เราต้องรอด
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ งั้นเอาใหม่
3 2 1 action
โควิดนี้
เราต้องรอด
สวัสดีครับ พวกเราทำแอ็ค Channel ผมเอิร์ธครับ
ผมเวฟครับ
ผมเอสครับ
จะทำยังไงให้คนไทยรอดพ้นจากโควิด -19 ไปชมคลิปกันเลยครับ
เฮ้ยเอสวันนี้วันหยุดอะไปซื้อของใช้กันไหม
เออ ก็ดีนะ แล้วมึงล่ะเอิร์ธไปด้วยกันไหมวะ
เออ ไปไป ไปกันเลยพวกมึงอะ
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
แมส เจล แอลกอฮอล์เหมาหมดเลยครับ
อยู่ด้านข้างนะครับ
เฮ้ยไปไหนอะ
ไปซื้อของ
ทำไมไม่สวมแมสวะ
ไปแป๊บเดียว
อย่าลืมเว้นระยะห่างด้วยนะเว้ย
เออน่ะ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ กินแล้วก็ไม่อร่อย จมูกก็ค่อยได้ยิน
ไม่ได้กิน
ฮะ ไม่ได้กิน เหมือนจะมีไข้ด้วยป่ะ <coughs> การใช้ชีวิตอย่างประมาท
ไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดต่อ
สุดท้ายกว่าจะคิดได้ มันก็สายไปเสียแล้ว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ